สวัสดีค่ะ นี่คือซามูไรที่ทางร้านเราขายนะคะ คือของเพิ่งเข้ามาวันนี้แล้วก็จะมาเปิดให้ดูว่าด้านในมีอะไรบ้างสำหรับชุดนี้นะคะ จะมีราคา 1,800 บาทค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีตัวกล่องเครื่องมืออุปกรณ์รักษากับตัวมีดซามูไรนะคะ เรามาดูกล่องเครื่องมืออุปกรณ์รักษากันก่อนนะคะ ก็จะเป็นกล่องไม้อย่างนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะมีผ้า มีตัวแป้งที่เอาไว้ตบ ปัดขัดเงานะคะ แล้วก็มีตัวค้อนทองเหลืองอย่างนี้น่ารักดี แล้วก็มีตัวน้ำมันเอาไว้ เช็ดตัวใบมีดนะคะ แล้วก็จะมีตัวอะไหล่ อย่างนี้เอาไว้เปลี่ยนที่ด้ามนะคะ ที่ด้ามซามูไรค่ะ แล้วก็เรามาดูตัวมีดกันบ้าง ตัวมีดเนี่ยนะคะก็จะมีผ้าสีดำเป็นผ้าคลุม อย่างนี้เป็นซองค่ะ เป็นซองผ้า เอาไว้เก็บรักษา แล้วก็ตัว ปลอกของมีดเนี่ยนะคะ จะเป็นไม้ค่ะ แล้วก็ มีการเพ้นลายเป็นลายเสือ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อ๋อ นี่ค่ะ แล้วก็นี่คือตัวด้าม ตัวด้ามเนี่ยค่ะ จะเป็นงานละเอียดมากสวยทีเดียวเลย แล้วก็เรามาดูตัวใบมีดด้านในกันบ้าง ตัวใบมีดด้านในจะเป็นตีลายน้ำนะคะ ตีลายน้ำขึ้นคม เปิดคมมีคมใช้งานจริงได้ค่ะ